แบบทดสอบนะครับบทที่ 11 ความคล้ายจงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1 จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับนะหนึ่งย่อยเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า2รูปเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว2รูปมีขนาดของมุมยอดเท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนะครับข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง นะครับนะ ข้อ 1 ย่อยเขาบอกว่า นะครับสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับนะ ซึ่งลักษณะสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือมีมุมภายในนะครับนะมุมละ60องศา ก็คือมีด้านเท่ากัน3ด้านนะครับมุมภายในเท่ากัน นะครับ2รูปนะครับก็คือมันเท่ากันทุกประการ นะครับเท่ากันทุกประการ นะครับนะมันยังไม่เท่ากันทุกประการ แต่มีมุมนะครับนะสามเหลี่ยมด้านเท่า2รูป ด้านนี้อาจจะยาวด้านละ3 3 3เนี่ยจะยาวด้านละ7 7 7ก็ได้นะครับนะก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า2รูป สามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันเนี่ยนะครับโดยปกติเราต้องจำให้ได้ว่า สามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับนะก็คือ นะครับสามเหลี่ยมที่มีมุมนะครับนะ เท่ากัน นะครับเป็นคู่คู่นะครับเป็นคู่คู่3คู่นั่นเองนะครับ3คู่ ก็คือมุม A นะครับในกรณีนี้ A อาจจะเท่า ABC เนี่ยนะครับเท่ากับ DEF นะครับนะคล้ายกัน ก็คือมีมุม A นะครับเท่ากับมุม D แล้วก็มีมุม B เท่ากับมุม E ก็ได้นะครับนะแล้วก็มุม C เท่ากับมุม F ลักษณะนี้ก็คือสามเหลี่ยมมีเท่ากัน มุมเท่ากัน3คู่เป็นคู่คู่ก็คือสามเหลี่ยม2รูปนี้คล้ายกันนั่นเองนะครับข้อ1ถูก ต่อมาข้อ2ครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับนะ ซึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่ว2รูปครับนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือมีด้านนะครับนะมีด้านเท่ากัน2ด้านลักษณะนี้ มุมนี้เรียกมุมที่ฐานก็จะเท่ากันด้วย นะครับนะ2รูปนะครับ อันนี้อาจจะเท่ากับด้านนี้นะครับมุมนี้ก็มุมเท่ากัน นะครับขนาดของมุมยอดเท่ากันนะครับมุมยอดสมมุติว่าเป็น6เป็น30องศาเท่ากัน นะครับ30องศา มุมนี้ก็ต้องมุมละ75เพื่อให้รวมกันได้180นะครับ180นะครับก็จะกลายเป็นมุมนี้นะครับถ้า30เท่ากันนะครับมุมนี้ก็จะ75องศาเท่ากัน ก็จะมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่3คู่สามเหลี่ยมนี้ก็คล้ายกัน นะครับเช่นตรงนี้เป็น ABC อันนี้เป็น DEF อีกเหมือนกัน นะครับ DEF ก็จะกลายเป็น A เท่ากับ D นะครับนะมุม B เท่ากับมุม E นะครับนะแล้วก็มุม C เท่ากับมุม F ก็มีมุมเท่ากัน3คู่สามเหลี่ยมนี้ก็คล้ายกัน ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับคล้ายกันนะครับข้อนี้ก็